หล่นมาหา อันนี้เป็นกบ นากบมือของแต่ สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับครับทีมงานนะครับกบกุ๊กก่อน
เท่กัน
<laughs> เอ้ย
รับมานอน
นี่ก่อน
อ่ารับนอนเถอะหลังจากคลิปที่เราไป
รับ
เก็บเขียดขาค้ำแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาส่องกบของ ด้วยการใช้เครื่องมือคือเราใช้ อ่าเครื่องเสียงต่อเอานะครับตอนนี้กบ
บลูทูธบลูทูธ
อ่าบลูทูธนะครับต่อเอานะครับใช้โทรศัพท์ ตอนนี้กบ เริ่มจะตอบละเดี๋ยวสักกำเราจะไปส่องนะครับกับก้อน นะครับ อ่าเดี๋ยวพลนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับตอนนี้เขานั่งกินยาฆ่าเชื้อตอนนี้ประมาณ ตีหนึ่งสาวนาทีนะครับอ่า เดี๋ยวสักกำนะครับ คืนนี้สงสัยจะมารับมานอนแล้วเนาะ
ที่รับได้เหรอ
ชัดยาวเลยเนาะ
ปัดเถอะเมื่อฝนจะตกกันเตือ
<laughs> แมงมัน เออแต่ตกนักแต่แมงมันก็แปลกว่าหมอออกอาจจะออกประมาณตีสามตีสี่โมงนะครับ
นั่นละประมาณละ
นะ
เย็นนี่กินไปแล้วสองตัวแล้วนะแม่งมัน
เออเดี๋ยวอาจบึดดึกๆอาจจะออกก็ไม่แน่นะครับแต่เดี๋ยวเราสักกำเราจะไปพอกบก่อนนะครับ
เปียกเปียกน้ำเปียกน้ำ
นี่ตั้งเครื่องเสียงไว้ให้ละนะครับ เสียงตอบรับดีมาก โอ้ห้องเศร้าๆเดี๋ยวก่อนจะจัดการเดี๋ยวจะไปตัวก่อนนะครับที่ได้มาสองตัว ไปเดี๋ยวจะไปพอแต่เดี๋ยวจะปิดไฟตีแจ้งๆก่อนนะครับให้ก่อนเป็นคนส่องคนเดียวนะครับ ใช้เสียงเล่นนะครับ ต่อ น้ำแก้ว โอ้มันห้อง
มันอยู่ในหลุมพูดอะ
ห้องคุณ
ห้องในปลาฟักมัน แต่ว่าเป็นห้อง
เดี๋ยวกัน ใช้เวลาหน่อยนะครับ ฝนมันตก ใช้เครื่องเสียงต่อนะครับ อืมก็เข้าได้นะครับ ตอนนี้ ปัญหาคือ น้ำใสก็ อืมห้องอยู่ใกล้นี่ สองตัวนะครับ <coughs> คือ ต้องงม น้ำมันขุ่น จริงงมต้องงมหูจัง นี่ครับตอนนี้ หันตาละอยู่นี่สองตัวละ นั่นมันขังนัก เดี๋ยวต้องเอาอุ๋ยมาจำกล้องนะครับจะงมมั้งพอ นี่นะครับ เปิดเสียงนี่ไม่ใช่ธรรมดา กบนี่จะหล่นมาหา อันนี้เป็นกบ นากบมือของแตะ นี่ครับเปิดเสียงนี่ ของแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกต อ่า ข้างหลังมันจะดำจะลายนะครับถ้าเป็นกบเลี้ยงมันจะออกสีเหลืองๆแล้วประเดี๋ยวนี้ มันอยู่ในนี่เห็นสองตัว ของน้ำ อุ้ยอุ้ยมาครับอุ้ย อุ้ย ก่อนไหมก่อน ช่วยกันงม
เอาครับ
มา โอเคเดี๋ยวไอ้งมนะ ไม่ว่ามันอยู่เนี่ยสองตัว
ปีกงมอ่ะนะ
คือวิธีการงม ก่อน อ๋องมลงนี่เลย โอ้โหอยู่ไหนนี่ นี่ เวลา เวลาจับกบ
อืม
เออลูกไฟนะครับถ้าเจอตัว
อืม
นี่นะ
ได้เฉยเลย
อืม นี่ กบ มันเอามันจะยาก
อืมแล้วเอาใจฮะ
หยุดก่อนหยุดก่อน กดสีแดง โอเคอุ้ยนิ่งๆนะ ไอ้หยุดงม ที่ลงนี่ตัวลงนี่ตัวพอกบสัญชาตญาณนี่มันจะไปบักไก่
นี่แหละครับ ลูกปีกำลังยังหาฮื้อพอนะครับ
ลงนี่สองตัวเกี้ย โอ้ยอยู่ข้างนอก เมื่อกี้มันอยู่ใต้เหนือมันอยู่บนในซองมา นี่มันอยู่ เฮ้ยเสานะ โอ้ นี่มันลงแถวนี้ ถ้าน้ำใสจะหันน้ำใส นี่ บอกคือ
เรียบร้อย
เดี๋ยวธรรมดา เจอไอ้กันการงมกบนี่ เอาต้องเอามือคำคำคำถ้าเจอตัวปุ๊บ
ไฟสอง
คือเปรียบปั๊บเลย สองตัวสามตัว
สี่
ห้า
ห้าตัว
ห้าตัว
อ่ะโอเคอุ้ย
ครับ
รุด
จัดไป
พูดนะ พูดตัว
รอบนี้สามตัว จะธรรมดา
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
อ๋อ นี่นะครับวิธีงมกบนี่เคยงมมือ เอฟ ซี ได้พอแล้วคนที่เคยติดตามนะครับทั้งสองผมนะครับ
ฮะ อ่าตั้งในผลตั้งในผล
เออก็ถ่า ใช้เสียงนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะตั้งนี่ประมาณชั่วโมงแล้วคงจะย้ายตี ไปซ่อนที่อื่นนะครับ โอ้สุดยอด
มันแหลมอยู่
รอบ รอบนี้ไม่ได้ไปไปได้ก่อนเนอะนะครับนี่มาพอแล้วได้กี่ตัวนะครับลงไปลุงนี่ก็เลี้ยวมันได้กันนี่
อืม
โอ
สอง้
เดี๋ยว
สองตัว
สองตัว
แค่เปิดเสียงได้เลยนะ
อืมตัวหมกที่ไอ้ซื้อมาเนี่ยน่ะประมาณนี้เนาะ
อืมอืม
โอ้ใส่ไฟดีเนาะอืม
โอ้ย
สุดยอด ผ่านไปห้าตัวแล้วครับ
เอา
<laughs> จะจะธรรมดาก็เนาะ ก่อนเจอไอ้ก่อนไอ้เวลางม <laughs> ก่อนกินงมอ่ะ
เนี่ย
งมงมอัน <laughs> นี่กบนี่
เฮ้ยแกนี่ใส่เกลือเข้าไปยังได้
อีเออ ก็หน่มีตามมามาเพิ่มหมด ฮัตโต ทีเดียวนะครับ ห้าตัวละ ผ่านไป เปิดเสียงนะครับ มันจะได้เอาเปรียบสั้น <laughs> เขาขี้ข้านเตียว
เดี๋ยว หล่อมาดีกว่า พูดแหละหมูพูดแหละ
นี่ เหมือนกัน อืมจะฝนออยซ้ำให้นะครับ จะขนาดไหน ตัวโมงงามโมงงามอุ้ยเสียดาย ซื้อเจ้า <laughs> กิโล
นะ ตายไงนี่
อืม ก่อนเจอไอ้กะลงห้องแน่นอนเดี๋ยวรอมันใกล้ๆ
ข้างใน
อืม
ข้างในบัวคันว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันมากำเดียวครึ่งชั่วโมงก็มา
อยู่อยู่หลุมเด็ด
อืม กูต้องอ่ะวางไว้วางไว้วางไว้
โอ้ยหาต้มก็ได้
อ๋อ
อืม
ด่าลูกพี่มันหมด เปิดเลยเปิดเลย
พอหัวโค้มผมรู้
S B S G
บ่ใจไอ้ก็พอหัวโค้มแล้วมันดีกว่านี้มันอยู่จะได้
โอ้โหน้อย โอ้โห เปิดเลยเปิดเลยอืม กบห้องหลายเถอะนี่ ร้องหอ
เลยต้มมัน
เปิดเสียงแล้วไป เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เก็บเก็บขาค้ำล้อกัน อุ้ยว่าอุ้ยว่าตอนนี้นี่
โอ้โดด
เก็บปลาคำ เริ่มเข้ากูแล้วครับ
ตอบแล้ว
บาป คนบาป เพื่อนเข้ากูแล้วบาป
เออไปว่าเถอะนี่แฮมโต
มา ส่องกบตัวเก็บเก็บขาคำตัวเอาหลายๆแนว อุ้ยว่ากรอบกันละ
เอา มันมีกรอบอันนี้
ไหนกบจะดิ
นี่
ไหน
ฮัลโหล
ไหน
ฮัลโหล
เออโอ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยอ๋อ
อืม
มันกรอบกัน
อืม
กรอบนะมันเข้ากูนี่นะ ปล่อยมันผ่องบ่อุ้ยอืมดูมันผ่องอะ
อินดูไม่อย่างเนาะขนาดอุ้ยยังมีกูตัว
อ่ะมันนี่หนึ่งใน ในร้อย อืม กูอื่นมีเปลือก อืม อืมใส่ขวดไฟ
อยู่ อยู่ได้ครับ นี่แฮมโต
เออ แบบเป็นกำ
เอาว่า
เป็นอย่างเนาะช่วงโควิด
ว่า
กินกันไปเนาะ
หากินแล้ว
อืม ดูว่ากันเนอะนะครับ
อย่างกัน
โอ้ยิ่งดึกยิ่งดี
นี่ แฮมโต
โอ้ตานี่แก้วอุ้ยนี่อ่ะ
กับไฟมันนี่มันเห็น
อ๋อ อุ้ย เฮ้ยมาส่องเนอะนี่นะ บาปที่อุ้ยเนี่ย
อ่ะ บาปก็ย้อนบาปแล้วเนาะอ่ะ
บาปก็บาปเนาะ
บาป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 มันจะเหมือนหรอก
เออ แต่ ไป เนี่ยมัน สังเกตนะครับถ้าบอเด็กคุดใหม่ๆเนี่ยเออปลาเอ้ยไม่ใช่ปลา แมงมันเนี่ยมันจะชอบอยู่นะครับ ส่องกบตัวมาส่องอันนี้ตัว นะครับหลายแนว
กบก็ กบเลยก่อนไม่พอคนเดียว
เนี่ยแต่เก็บศพอยู่
บอ
ปวดโคกนะครับ
ลม
หมดละ
ฝั่งนี้
โอ้เก็บฝาไปเลย
ก็เดี๋ยวเก็บ
โอ้ขวาง
นี่ก่อน
โอ้ยแต่ดีขนาดเฮ้ยน้ำดึก
นี่ก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว หลอด
โอ้ยโอ้มันปะไปหาหมูมันไอ้ยะสองว่าโกบกันเหรอวะ
หามูมัน ยิ่งดึกยิ่งม่วน เนาะ อืม ทีนี้ก็เอาแก้มตัวน้อยลงไป
เอาเลย เอาหมดอ่ะประกอบกันแล้ว เนี่ยเอาเอาไปได้
หลอดนิ้ว
หลอดมือ
เน่เน่
มีเลิกไหม สามไม้น้อม
นั่นเขียนอีโม
เอาเลย
เออ
เอาให้ก่อน นี่เครียดโม่เหมือนกันนี่
เออ กินโม่เครียดมันเขาโอ้ยปุ่นบ่าเฮ้ย
เออ
กรอบบนมันเนี่ย
เออเดี๋ยวมันกรอบไปเอาจะไป
เอาได้ว่ะอ๋อ
เออขึ้นป่ะ
ขึ้นเออขึ้นอ่ะไอ้ขึ้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอ้ตาดีดีว่ะ
<laughs> แต่นี่อีหลีแม่นละเจ้าย่ำได้อี ถึงไหวหลัง แม่นที่ไหนปุ่นอุ้ยกรอบนะ
ขึ้นได้อยู่แล้ว
ปุ่นไหนปุ่นไหน
เห็นแล้วไง
อืม
ปัดหัวมือ แห่งจริงไหม
ไอ้เอ้ยลาดได้ก็ลาดเถอะเป็นบาดเป็นกำ
จริงลงน้ำเออไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
จริง
ไม่ได้โกแล้ว
มันชันมันชัน นะครับเข้ากู
โอ้
ว่าอุ้ยไป
ขึ้นขึ้นใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเอาเดี๋ยวขึ้นไปเอาตั้งอื่น
ไปไปจังมันมัน ว่าเลยอะไป เออไปเอากำฟ้าเลย เดี๋ยววันนี้ตั้งใจมาส่งกบมัน
นี่ ใจละ
อย่าง
เออเดี๋ยวรอเขามากัน
นี่อุ้ยนี่ตัว
ใจ
เออใจแล้วอ๋อ
ว่าไปเลยตาร้ายแล้วโอ้ไอ้นี่
เล่นก็อุ้ยนี่หมุนนะครับ เก็บทรงไม่อยู่ทำไมมันเมาอย่างนี้ ไปเดินเลย
เดี๋ยวพร ไป
ตาดีแต่เฮ้ย เดี๋ยวแบตหมดมีเปลี่ยนสำรองห้าหกก้อน กบไก่มาที่ที่เราอุ้ยปะ
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อุ้ยเดี๋ยว บาป
บาปบาปว่ะ
กอบคู่
ปุ่นบุดบุดโอ้ยโดดเฉย
ดู
โอ้มันกอบกู้กัน
โอ้
เดี๋ยวขึ้นเอาวน
พอจริงๆอืม
นี่นี่โอ้โหเอาให้ขึ้นได้ก่อนนี่
นี่กะ <laughs> โอ้ก้นยังจ้างง่าย เออวันนี้มาส่งกบกับม่วนส่งเข็ดกับม่วน
อ้าว
อุ้ยนี่ทุ่มเทเต็มร้อย
นี่มันโต นี่มันโต
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับ พอแล้วลงไหม
โอ้มันโดนลงไปหลุมอ่ะเนี่ย
อืมมันจะมื่นมันจะพันเลิศ
นี่
<laughs> เนี่ย
ตีนไอ้เนี่ย
เนี่ย
นี่ไง บ่เห็นบ่เดี๋ยวกอบ้กู้กันนี่
โอ กบ
นั่นนี่กอบไปเลย
ตี
นั่นนั่นแหละนั่นเออนั่น
กอบ กอบหมายความว่าประกบนะครับ
ยอกกันก่อนนั่นเนาะเออ
<laughs> ออกง่ายอย่าง เหมือนกับเรามีความสุขบอกอุ้ยเอ้ยปล่อยละปล่อยความผมก็เถอะ
ผมมันมีครูผมก็ต้องเฮ็ด
ครับคำ
นี่ฮะ
แต่ว่าสั่งเขาเถอะมีคือเปิ้
บ่ได้สนเลย นั่นนั่นนั่นตัวนึง
เอออ่ะอ่ะ
นี่นั่นน่ะ
อ่ะ
เออถ้าบาปลงเหมือนนั่นว่ามันกำลัง สีกัน
โง่สี่ห้าเข้ากู
เออขานั่นอันเดียวกันนั่นเนาะ
เออเออ
ไม่ได้มันอาขาใส่กันแล้ว
เออตัวบนนี่จะน้อยนะครับตัวลุ่มจะใหญ่เพราะว่าตัวแม่กับตัวผู้นี่ต่างกันเออ
เนี่ย โอ้ยทำลายความสุขเขา
ว้าวกับ อืมสองกบกับมวน <laughs> อุ้ยเก็บนี่กับมวน อืม
มันอยู่ในหูจะเอีย
อ่าบางครั้งบางทีที่อู้ไปก็ขอสุมาไปนะครับเนอะ
อ๋อก็อูเล่นไปอ่ะ
เออผมมีเจตนาเออ ไป
เห็นแล้วนะ
กบห้องสัก
แล้วครับ
ช่วงเวลาสักตีสองตีสามขึ้นไปนะครับมันอยู่เป็นกู้จริงๆเนี่ยอ่ะ
อืม เขาอยู่เป็นครอบครัวเขาเฮายังมารบกวนเขาอยู่
บาปดินอุ๋ยนะ
นิสัยบดีอ่ะโอ้ปล่อยมันเถอะอันไหน
ดู นี่
เออเรียบร้อยซะ
ดูปล่อยมันเตอะอยู่
<laughs> จับได้เฉยเลย นะขึ้น
ขึ้นอุ้ย
ก็ผมว่าอย่างแวดหลุมวะนะ
อุ้ยไปส่องแล้วปะไอ้ไปส่องกบ กบเข้าใกล้แล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้ว นี่เสียงตอบรับเสียงกบอยู่ไกลอยู่นะครับต้องรอเวลาน้อยนะครับ ง่ายจุด <laughs> ตัวนี้ ได้สักตัวนะครับอืม ลึกกบตัวนี้ โอ้ยเสียดายเนาะ มาต่อดึกไปหน่อยนะครับ เสียง หัน
พูดอะห้องตอบพูดอะ
หันอุ้ยว่าตอบแล้ว
อยู่หลุม
อุ้ยไหน
หลุม
โอเคครับ
หลุม หลุมเอ๊ะ
เออคลิปนี้ก็เอาวนๆนะครับเด้อถึงเจ็ดถึงกบ นะครับกบถึงเจ็ดกับคำนะครับตอนนี้ก็ประมาณ อ่าตี สี่แล้วนะครับ เอาอย่าพักผ่อนละ
อ๋ออยู่หลังรถ โอ้มนึกว่าอยู่นี่แหละ
ไปเอา ตั้งแต่งไว้ดีๆนะครับ ถึงอึ่งถึงกบถึงเขียดอยู่นี่หมด ก็ขออนุญาตแยกไว้หลายๆคลิปเลยนะครับเออเพื่อความบันเทิงนะครับ ช่องนี้มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับเสาะว่าหากินกันตามบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเราคอยติดตามเมนูนะครับเนอ นะครับ ทั้ง ช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี พ่องเนาะช่องปกติพ่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราอยู่ไปพักผ่อนละอุ้ยเนาะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าเอาปักกันไหมนะครับใครชอบบรรยากาศดีก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องก็ช่อง <laughs> โฆษณาเออช่องช่องที่หนึ่ง เอฟ ซี นะครับเออสำหรับวันนี้ไว้ที่อีกก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับผมอบอบ